สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elasticshop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ ฮะ สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันในสามก๊กหัวร้อนนะครับ โอ้โห วันนี้ร้อนชาเลย โอ้โห หัวนี่ลุกเป็นไฟเลย เอาน้ำมาดับไม่มีนะ เอาไม่ใช่แล้วนะ วันนี้จะมาแจก สิบเก้า โค้ดครับ รวมทุกโค้ดที่มีณตอนนี้เลยนะครับ ที่หมีเช็คมาแล้วทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีทางเกมก็ส่งมาให้ด้วยนะ ก็เออเอามาลงโค้ดให้เลยแล้วกันนะครับ โค้ด สิบเก้า โค้ดอยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็มีลิงก์นะครับ กดไปที่ลิงก์ครับ เข้าไป เข้าไปแล้วก็กดคำว่า เออใส่โค้ด มันก็จะขึ้นมา เพื่อนๆก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ เลือกตัวละครแค่นั้นเองครับ ของรางวัลก็จะได้ทั้งหมดอยู่คือ แปดร้อยสามสิบ ป้ายครับ โอ้ รับประกันตอนนี้ผู้เล่นใหม่เล่นนี่สบายแน่นอนนะ แต่มีแนะนำถ้าจะเล่นใหม่ทั้งทีไปเล่นเซฟใหม่ครับ เพราะว่ามันจะมีกิจกรรม อันดับเซิร์ฟเวอร์ อันดับเซิร์ฟเวอร์วันแรกเนี่ยมันจะแจกตัว เอส เอส ครับ สามร้อย เลย สามร้อย เศษ ก็แลกได้ทั้งหมด สอง ตัว เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ไปเล่นเซฟใหม่ ถ้าเพื่อนๆเติมหรือว่าทำตามที่หมีบอกอะสักประมาณ พันสามพัน น่าจะติดที่หนึ่งไม่ยากนะ อันนี้แนะนำเลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ไปเล่นเซฟใหม่แล้วก็ เติมเงินเติมอะไรใช่ไหมอันนี้มีแนะนำครับ มันจะมีตรงข้างๆอันดับเซเวอร์เนี่ย อันนี้หมีเติมไปแล้ว มันจะคูณห้า เติมแพ็คนี้เลย สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท อ่า หนึ่ง ต่อไปคืออะไร ต่อไปคือเติมเงินนะครับ แต่เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะ วี ไอ พี เกมนี้มันแจกเยอะ เริ่มมาเป็น วี ไอ พี เก้า จะมีแจกมาริโป้ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะมีแจกเรื่อยๆเลยครับ ก็สามารถ วี ไอ พี สิบห้า สิบเจ็ด ได้แบบสายฟรีเลยนะ อันนี้หมีเติมไปประมาณเกือบๆพันหนึ่ง หมี หมีเติมเองถูกครับ มาเติมผ่านหมีก็ถูกนะ ต่อไปสิ่งที่เพื่อนๆต้องเติมลงทุนอีกใช่ปะถ้าถามหมีอะไรที่คุ้มใช่ปะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เอ๋ไปไหนละหาไม่เจอ อ่าเนี่ยครับ กองทุนหรูเนี่ยจะเติมอยู่ สองร้อยสี่สิบห้า บาทมาเติมอาหารหมีได้นะ เหลือสองประมาณเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สองร้อย บาทแล้วแต่วันนะครับ มันจะได้เศษ ไอเศษพวกนี้เอาไปอัพจูโล่งขงเบ้งได้ครับ พวกพวกตัว tier เอส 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 อ่ะ เออไปอัพพวกนั้นได้ครับ อัพดาวเจ็ดดาวได้สบายๆ อันนี้ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทสำหรับหมีคือถูกมาก สำหรับการได้เศษ โอ้โห ประมาณเป็นพันอ่ะ ต่อไปอันที่สามที่ควรจะต้องเติมก็คือทุนเติบโตเอาแค่นี้ครับ ผ่านเรื่องเลเวลแค่นี้ก็จบแล้ว สามอย่างนี้ถ้าเกิดเติมผ่านหมีก็มันมันเติม ถ้าเติมผ่านเกมก็ประมาณพันต้นๆนะ ผ่านหมีจะถูกลงเยอะนะครับ ไม่ใช่แต่เพื่อนๆเนาะ เนี่ยเติมแค่สามอย่างแค่นี้ครับจบแล้วแค่นั้นเองจริงๆอ่ะต่อไปที่เหลือคือหลังจากที่เพื่อนๆใส่โค้ดทั้งหมดสิบเก้าโค้ดไปเนี่ยมันจะได้ทองอยู่ สามพัน ครับ เราก็จะได้เออเปิดสุ่มขุนพลตรงนี้อยู่แปดร้อยสามสิบอันเดี๋ยวมีจะแนะนำก๊กนะอันนี้เพื่อนๆลองไปเล่นดูแล้วกัน อ่ะต่อไปในส่วนที่ว่าเราเอาทองไปทำอะไรให้เพื่อนๆถ่ายดาบไปสักพักหนึ่งอย่าเพิ่งใช้ทองครับไปกดตรงขวากลางเห็นไหมเอ้ยขวาสุดเลยครับไอ เอ่อบูชาเทพเจ้าโชคลาภเนี่ยมันจะมีหมุนตั้งแต่พันหนึ่งหมื่นหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นตาม step ไปเรื่อยๆอันเนี้ยอยู่ที่เพื่อนๆเติมเลยมีแนะนำว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบก็ควรจะเติมเลยครับเพราะว่ามันไม่มีขาดทุนสมมติเราจ่ายตรงนี้หกแสนสี่ก็ได้กลับมาเห็นไหมมีโอกาสได้กลับมาเก้าแสนสี่แต่ส่วนใหญ่จะกลับมาประมาณเจ็ดแสนแปดแสนแล้วแต่ดวงเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดจะใช้ทองนะหมายความว่าเพื่อนๆกดตรงนี้พอใจแล้วอย่าเพิ่งใช้ทองนะกดตรงนี้ให้หนำใจก่อนถ้าจะเติมก็เติมช่วงแรกไปเลยแล้วค่อยกดรัวๆครับมันจะได้ทองคืนเยอะแล้วมันจะคุ้มกว่า อ่ะต่อไปในส่วนที่สองก็คือดูโกครับว่าเพื่อนๆจะเล่นอะไร อันนี้เพื่อนๆสามารถกดได้เลยครับแปดร้อยอ่ะเพื่อนๆดูที่รายชื่อก่อนเห็นปะมันจะมีตัวละครเพียบเลยแต่นี่มีแนะนำสองก๊กนะเพราะว่าตอนนี้ง้อกับฮุยไม่ค่อยมีคนเล่น หรือว่าเป็นเพราะหมีหรือเปล่าไม่รู้นะคือหมีทำ <laughs> หมีทำจัดทีมมีแค่นี้ครับเออก๊กอิสระก๊กลิโป้อันนี้เล่นตั้งแต่แรกเลยแล้วก็ตอนนี้มันเล่นก๊กจกและชอบมากกว่า ก็เห็นคนเล่นกันสองก๊กเนี้ยหรือไม่ก็เป็นก๊กผสมนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบเป็นเป็นก๊กฝ่ายตัวเองอย่างเดียวอันเนี้ยเออน่าจะมีแค่จกตอนเนี้ยเห็นมีคนมาเล่นตามหมีนะก็หมีว่ามันโหดดีสำหรับหมีนะ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำจกก่อนนะครับจกตัวละครที่ เออเพื่อนๆต้องเปิดแต่ว่าในตู้เนี้ยมันจะมีแค่ตัวแค่นี้ครับ เอส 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 จะมีแค่กาเซียงลกซูนม้าเฉียวกุยแกจะไม่มีพวกไอ้นี่นะ เอ่อ ขงเบ้ง แล้วก็จูโล่งไม่มีนะครับต้องต้องไปเปิดกล่องกล่องหาจากไหนใช่ไหมครับ นี่กล่องหาจากเอ่ออันที่หมีบอกอ่ะ นี่โรงสุรานะครับเห็นไหม อันนี้คือการเปิดกาชาครับนี่เห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆเปิดครบห้าร้อยเห็นไหมนี่จะได้เสียเอ่อเศษ เอส เอส ครับไอ้อันนี้สามารถเลือกขงเบ้งหรือว่าจูโล่งได้ ถ้าเกิดสมมติเปิดครบพันหนึ่งก็จะได้อีกเห็นไหมแล้วก็เออ มันได้จากสองร้อยครั้งแล้วใช่ไหมอ๋อนี่ เอส เอส ไม่ใช่ครับ เราก็จะมีเปิดได้อีก สองพัน ครั้งแล้วก็สามอ่าสำหรับคอเกมนะครับมีขอแนะนำ UGPhone นะครับค่าบริการแค่แปดบาทต่อวันนะครับเจ็ดวันแค่สี่สิบเก้าบาทสามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละยูสได้เลย อ๋ออย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะสามารถเปิดได้ทุกเกมนะครับแต่ว่านะครับต่อไปนะครับ UGPhone ก็จะมีในส่วนสามระบบนะครับสามระดับนะครับก็จะมีในส่วน ยู วี ไอ พี ก็จะเป็นในส่วน สามจี กับสามกิกนะครับสามสิบกิกนะครับแล้วก็ จี วี ไอ พี ก็จะเป็นในส่วนสี่กิกนะครับแล้วก็ เอส วี ไอ พี สิบหกกิกต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับนี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรีสี่ชั่วโมงครับอย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆกดเจ็ดวันเสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับครั้งเนี่ยของหมี สองพันสี่ร้อย แล้วเนี่ยหมีได้ป้ายฟรีแปดร้อยเดี๋ยวหมีเปิดก็ได้ครบพอดีเลยอ่ะเดี๋ยวหมีจะเปิดให้ดูด้วยนะครับ ต่อไปอันนี้เราพูดถึงโจ๊กก่อนนะ โจ๊กตัวไหนที่ควรปั้นใช่ไหมก็ เพื่อนๆได้แปดร้อยตรงนี้ใช่ไหมครับ จากการใส่โค้ดสิบเก้าโค้ดเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ เติมสามแพ็คหรือจะไม่เติมก็ได้ เพื่อนๆจะกดตรงนี้ไปให้หมดก่อน แต่ถ้าเติมได้ก็จะได้ทองเยอะกว่าถูกไหมครับ เสร็จแล้วทำไงต่อก็มาเปิดโรงยาวเลยครับ เนี่ย อย่างที่หมีบอกเห็นไหมเปิดครบสามร้อย ห้าร้อยมันก็จะมีแจกครับ ประมาณนี้เห็นไหม นี่ อ่าเห็นไหมครับ กดครบสามร้อยครั้งเห็นไหมเนี่ยนี่ห้าร้อยครั้งจะได้แล้วเห็นไหม เอส เอส ตัวแรกเห็นไหม แล้วก็เป็นในส่วนพันครั้งก็จะได้อีกแล้วก็ พันห้าที่ได้เศษเศษนี่ก็เอามาใส่ได้ครับ ใส่ได้ อัพตัวละครให้เป็นเจ็ดดาวได้แต่ใช้ อี เอ็กซ์ ไม่ได้นะ ถ้าเป็นโจ๊กนี่มีแนะนำให้ถ้าถ้าถ้าเลือกเรื่องนะ เอส เอส อะมันจะมี เออรู้สึกหมีมีอยู่หรือเปล่าวะหมีใช้ไปหมดแล้วครับ ไม่มีแน่นอน เอส เอส ไม่มีแล้วด้วยจริงๆด้วย เอส เอส ใช้ไปหมดแล้ว อืม ส่วนใหญ่จะขาดเกาะเอ้ยขาดอาวุธอันหนึ่งมั้ง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วนะ อ่ะต่อไปหลังจากที่เพื่อนๆเปิดครบห้าร้อยให้เลือกจูล่งก่อนครับนี่จูล่งคือตัวนี้นี่เตียวจูล่งเองครับ วีรบุตรแห่งเตี้ยงปั้นหนึ่งต่อหนึ่งหมื่นครับผมโอ้โห แต่จริงรอดมาได้เพราะว่าโจโฉไม่ได้สั่งธนูยิงนะถ้าธนูยิงก็คงตายแหละ เอาแค่ทหารไล่จับนะครับซึ่งจูล่งก็สามารถฝ่าไปรับอาเตานะครับอันนี้เออเป็นชื่อเสียงวีรกรรมที่แกดังที่สุดแล้วแหละนะ จูล่ง สะพานเตียงปันใช่ไหมนี่ ซึ่งตัวจูล่งเนี่ยเริ่มมาแกจะใช้เป็น skill หอกสายฟ้ามังกรพุ่งเข้าไปเลยครับ มันจะโดนหมู่แล้วก็ไปตุ๋ยข้างหลังซึ่งเป็นตัวละครที่เอ่อมันมาเพื่อแทงได้อะ แทงได้ damage ได้ครบเครื่องเลยก็แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปเอาขงเบ้งก่อนมันจะไม่มีตัวชนนะ มีก็เลยแนะนำว่าให้ช่วงแรกเนี่ยระหว่างจูล่งกับขงเบ้งเนี่ยเอาจูล่ง max ก่อนเลยครับ เจ็ดดาวไปเลยแล้วเพื่อนๆจะไม่ผิดหวังเลย อีกฝั่งหนึ่งก็ยิงไม่ค่อยเข้าโดนจูล่งล้วงตัว damage ตายหมดนะครับประมาณนี้นะ แล้วก็แน่นอนคือถ้าจัดแบบหมีวาสนาห้าทหารเสือมันจะครบเลยเห็นไหม แต่ว่าเราผู้ยิ่งใหญ่จะไม่ได้นะแต่อันนี้เดี๋ยวหมีค่อยไปหาลิปโป้เปิดเอาก็ได้กับเตียงอุยเอาก็ได้แต่ไม่แต่แต่ว่าหมีคงไม่ลงนะสองตัวเนี้ย เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆลงตามหมีเนี่ยมันจะมี buff เล่าปี่ครับกับ buff ของขงเบ้ง buff อะไรใช่ไหม เดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวแนะนำแบบ ขอแนะนำสองก๊กแล้วกันนะหรือว่าใครอยากให้หมีแนะนำก๊กอื่นไหมถ้าถ้าแนะนำก๊กอื่นเดี๋ยวหมีจะไปลองเล่นให้ไหมตอนนี้เล่นแบบชินๆเลยก็มีจ๊กกับไอ้นี่นะครับฝั่งอิสระลิโป้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าขงเบ้งกับเล่าปี่ช่วยอะไรนะครับนี่แสงฟ้ากับหินนะครับเห็นไหมอันนี้จะเป็น buff ของจ๊กด้วยเห็นไหมหลังจากโจมตี ไปเสร็จแล้วเนี่ยติดลงไหลเห็นไหมครับก็จะ buff จ๊กอีกเพิ่มขึ้นถึงสองเท่าเลยอย่างเช่น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนความเจริญของโจ๊กก๊กเห็นไหมครับนี่มี buff พลังโจมตีเพราะนั้นถ้าเกิดสมมติเราลงโจ๊กอย่างเดียวเลยเนี่ยขงเบ้งจะช่วยทำให้ฝั่งเราเก่งขึ้นเยอะมากครับต่อไปเล่าปี่ทำอะไรเล่าปี่ฮิวหมู่ครับทั้งปาร์ตี้เลยแล้วก็ตัวละครเล่าปี่ค่อนข้างปั้นง่ายนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเปิดปลดเอ่อดาวที่ห้าเล่าปี่เห็นไหมครับมันจะได้เพิ่ม max พลังชีวิตนะครับพลังโจมตี ของหน่วยเพื่อน สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วย หากมีสี่ฮีโร่จากสี่ธาตุนี้เห็นบ้างมาใส่ในทีมพลังชีวิตสูงสุดในทีมเพิ่มขึ้นแต่ต้องว่าต้องเป็นโจกนะ ถ้าเกิดเป็นโจกก็เพิ่มเยอะนะครับประมาณนี้อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเล่นโจกหมีก็แนะนำให้เล่นโจกล้วนครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนวอลมันจะมี buff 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 กกด้วยนะแล้วก็มีในส่วนถ้าเกิดลงขงเบ้งลงจกหมดเลยมันก็ได้เปรียบกว่าถูกไหมครับประมาณนี้นะ อ่าต่อไปถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่ามีทุนทรัพย์อีกแล้วแบบเอออยากจะเติมเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าพอจูล่งเจ็ดดาวเสร็จแล้วตัวละครที่เพื่อนๆควรต้องเอาก็คือขงเบ้งครับ ขงเบ้งเนี่ยต่อไปเจ็ดดาวเลยแบบไม่ต้องคิดเลยเพราะว่าขงเบ้งกับจูล่งมันคู่กันตามนิยายอยู่แล้วนะอ่าคนสนิทเลยประมาณนี้ อ่าต่อไปทำไมหมีไม่แนะนำว่าไอ้พวกกล่อง เอส เอส ควรจะเลือกมาเฉียวหรือฮองตงหรือว่ากวนอูเพราะว่าอะไรใช่ไหมครับ เหตุผลเพราะว่าเราสามารถเปิดลง เอ่อได้จากตรงนี้เลยเห็นไหมม้าเฉียว แล้วก็กวนอูเห็นไหมครับ แล้วก็เป็นในส่วนตาเท่าฮองตงแต่ว่าโอ้โหอันนี้ไปยันฮีมาหรือเปล่านะตาตาเท่าฮองตงอย่างรอเลยเวอร์ชันนี้โหถือปืนกลพร้อมยิงเลยนะ นั่นแหละครับหมีก็เลยบอกบอกบอกว่า ถ้าเกิดเป็นกล่อง เอส เอส อะที่เราเปิดจากตู้ตรงนี้ใช่ไหม ไปเอาจูล่งครับเจ็ดดาวก่อนเลยแล้วก็เป็นในส่วนคงเบ้งเจ็ดดาวแค่นี้แหละส่วนม้าเฉียวกวนอูแล้วก็ฮองตงเดี๋ยวเรารอเปิดเอาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็ออกเรื่อยๆใช่ไหม แค่นั้นครับก็เปิดให้เจ็ดดาวแค่นี้ก็เก่งแล้วประมาณนี้เอ่อเทพกวนอูนี่มันเอาไว้เล่นกับลิโป้มานะถ้าเกิดใครอยากจะเล่นก็ได้แต่ว่า หมีว่ามันทำยากอะตัวมันทำยากอะเดี๋ยวหมีให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูของลิโป้ก็ได้ เนี่ยของลิโป้มานี่แม่งต้อง เอส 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 ทุกตัวเลยดูดิมันทำยากมากนะถ้าไม่ใช่สายเติมอะ เออเนี่ยครับเห็นไหมลิโป้มาต้องคู่กับเทพกวนอูนะครับแต่การจะปลดวาสนาตรงนี้ได้จะต้องมีตัวโคหูเทพสุมาอี้ยิ่งหายากเลยอ่ะก็เออตำนานอย่างจิวยี่อันนี้ตำนาน เอส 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 นะปกติจิวยี่มัน เอส เอส ใช่ไหมอันนี้ตำนานนะหายากครับ นั่นแหละ ก็ก็เลยไม่ค่อยแนะนำเทพเทพกวนอูเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็เล่นได้ครับไม่ว่ากันถ้าจะเล่นเทพกวนอูก็ไปเล่นคู่กับลิโป้มานปกติพวกเทพมารมันจะลงปาร์ตี้คู่กันครับวาสนามันจะเอ่อผสมกันแต่ได้ยากนะก็เลยไม่แนะนำนะครับ อ่ะตอนอันนี้จบไปในส่วนเอ่อ ก๊กจกนะอันนี้ที่คือที่หมีเล่นอยู่นะครับก็ ส่วนเล่าปีก็เอามาฮิวแล้วก็มา buff ครับทั้งจกได้ทุกคนเลยแล้วก็ขงเบ้งนี้บอกแล้วกวนอูสามารถขัด damage บอสได้ครับแล้วก็ตีเป้าเดียวแกจะปล่อยเป็นคลื่นแรงมากครับ damage แบบโหถึงใจมากอะ ต่อไปตาเท่าฮองตงยิงเป็น เอฟ สิบหก ยิงระยะไกลยิงแรงมากครับ แต่เกิดเพื่อนๆที่ปั่นขงเบ้งไม่ไหวโหโหพี่มีครับผมต้องไปเปิดตัวกล่อง เอ เอส เปิดทั้ง สองพัน สามพัน ไม่ไหวแน่แค่จูลงตัวเร็วเจ็ดดาวก็ตายแล้วก็เอาเตียวหุยมาครับเอาน้องสามมาเอาเตียวหุยมาเตียวหุยปั้นง่าย เอาอนาคตทำ อี เอ็กซ์ ก็โหดนะเตียวหุยนะครับ แต่คือถ้าเกิดมีงบทำขงเบ้งได้ก็เอาขงเบ้งดีกว่าจริงๆมันเติมประมาณพันหนึ่งก็ถือว่าถูกมากนะเกมนี้โอ้ พันหนึ่งได้ทั้งจูลงได้ทั้งขงเบ้งเจ็ดดาวนี่คือสบายเลยนะครับสุดท้ายตัวอย่างอื่นเราก็ไปเปิดเอาอันนี้จบไปในส่วนจ๊กก๊กนะครับใครมีคำถามอะไรโจ๊กก็มาถามได้แต่ว่าหมีที่ว่าหมีลงตอนนี้หมีว่ามันโหดมากนะ คือกูตีตายหมดเลย <laughs> ชั่วโมงนี้ฮะเออ อ่ะต่อไปก๊กที่สองที่หมีแนะนำก็คือก๊กฮีโร่คือก๊กลิปโป้คุงนี่เองนะครับตัว key หลักก็คือลิปโป้มาซึ่งเราจะได้ตั้งแต่เปิดเกมอยู่แล้วคือข้อดีของก๊กนี้ก็คือมันจะมีตัวแจก สองตัวเลยที่เป็นตัว key นะเนี่ยลิปโป้มาหนึ่งแล้วก็เป็นในส่วนอีเกียนครับอีเกียนนี่เป็นการเปิดตู้ นี่เห็นไหมแจกอีเกียนแล้วเนี่ยเปิดครบแปดร้อยครั้งเห็นไหมได้มาตัวหนึ่งฟรีๆเลย ก๊กของลิปโป้ค่อนข้างเล่นง่ายเพราะว่ามันมีตัว key มาให้ตั้งแต่แรกเลยประมาณนี้นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าหมีเป็นชนเผ่าจกทุกเกมอยู่แล้ว <laughs> ถ้าใครที่ตามหมีสามก๊กก็น่าจะรู้อยู่แล้วประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปนะครับตัวละครที่ของ เอ่อฝ่ายอิสระมีเรียกอิสระแล้วกันฝั่งลิปโป้เนาะก็มีในส่วนลิปโป้แน่นอนครับตัว เอส เอส ซึ่งว่าจะหนาก็จะเป็นในส่วนต่างโต๊ะเห็นบ้างเตียวเซียนเมียเขานะครับแล้วก็เตียวเลี้ยว เตียวเลี้ยวนี่บางคนอาจจะงงเฮ้ยเตียวเลี้ยวมันอยู่วุยไม่ใช่หรอแต่จริงๆก่อนที่โจโฉจะเอาเตียวเลี้ยวมาเตียวเตียวเลี้ยวอยู่กับลิปโป้ครับก่อนโดนประหาร หลังจากลิปโป้โดนประหารเตียวเลี้ยวก็เลยเออสวามิภักดิ์โจโฉนะครับ เนี่ยวาสนามันทำง่ายลิปโป้ง่ายมาก กเออไอดีที่แล้วหมีก็เล่นลิปโป้นะมันทำวาสนาง่ายนะครับ เออแล้วก็ตัว key ต่อไปก็คือฮัวโตครับฮัวโตนี่ มีวาสนา มีวาสนากับแก๊งเลยครับมีวาสนากับแก๊งเลยครับไงก็เอามาลงด้วยก็ดีครับ คือมันเป็นตัวฮิวที่ดีที่สุดในต้นๆของเกมแล้วนะตอนนี้นะครับแต่มันจะมีตัวอีกตัวหนึ่งอะไอ อะไรนะ ฮัวโตเทพอะไรสักอย่างเนี่ยเออเอเอไอตัวนั้นมันก็ มัน <laughs> มันต้องเปิดกล่องอย่างเดียวเหมือนขงเบ้งอะเออ ต่อไปอีกตัวหนึ่ง เอส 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 ที่ส่วนใหญ่นิยมกันก็คือกาเซียงนะครับ แต่ว่าพูดถึงกาเซียงมันจะ เหมือนกาเซียงถ้าเกิดจำวาสนาจริงมันเหมือนเอาไปเล่นกับพวกมาเอออัจฉริยะห้าอัจฉริยะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยสูมาอี้จิวยี่ลกกุยแกขงเบ้งนะครับ มันเหมือนแกมันมามาทำเพื่อเป็นเล่นทีมเวทมากกว่านะเออแต่มันก็ไปลงกับลิโป้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนวาสนาก่อนดีกว่าครับ อ่ะเห็นไหมกาเซียงเห็นไหมครับนี่กาเซียงโจโจจูนี่ต้องเปิดกล่องครับเปิดกล่อง เอส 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 เหมือนกัน ก็เป็นในส่วนการเปิดกาชานะครับ ริปโป้นี่เปิดในในกาชาปกติครับ เอส เอส มันหาง่ายไอไอเนี่ยแหละที่หมีบอกเนี่ยจางซุนหัวบวกหัวโตตัวนี้แหละครับต้องไปเปิดในกล่อง เอส เอส เอานะวาสนาก็ทำยากอยู่แต่ถ้าทำได้ก็เก่งแน่นอนนะครับ คือจริงๆต้องบอกว่าทีม เอ่อ อิสระกับจกหมีว่าให้สูสีกันสำหรับหมีตอนนี้แต่คือ ง้อกับบุยไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยนะอันนี้ก็เลยบอกไม่ได้นะครับอันนี้เพื่อนๆต้องไปตัดสินใจเอามันก็มันก็เก่งทั้งคู่อยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบตัวละครไหนดีกว่าประมาณนี้ แต่มีรู้สึกว่าค่าวาสนาของลิปโป้มานทำยากมากครับถึงเพื่อนๆจะเลือกโจจูกับเอ่อไอเนี่ยหัวโตเสร็จแล้วเห็นไหมเพื่อนๆต้องไปเลือกเทพกวนอูอีกโอ้โหเทพสุมาอี้ เอ่อตำนานฮีโร่จิวยี่บวกโจไถอีกโคตรยากเลย ก็อาจจะต้องเปิดกล่อง เอส เอส เยอะครับอันนี้ต้องเติมหนักแน่นอนนะถึงจะเปิดวาสนาครบไม่เหมือนโจกที่ทำง่ายกว่าเยอะประมาณนี้นะครับ สรุปตัวละครที่ลงก็จะมีในส่วนลิปโป้มาหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นในส่วนกาเซียงอ่าสองแล้วก็เป็นในส่วนลิปโป้ธรรมดาหัวโตนะครับตอนนี้ก็สี่ตัวแล้ว เออพวกเตียวกงนี่หมีไม่แนะนำอีเกียนก็ไม่ค่อยแนะนำแต่ถ้าเกิดยังไม่มีตัวที่ครบก็มาลงได้เพราะว่าอีเกียนมันสายเวทครับเห็นไหมดูดิ มันไม่เกี่ยวอะไรกับลิปโป้เลยดูดิ คู่กับจิวยี่อย่างเงี้ยคนละเรื่องเลย แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีตัวลงก็เอาต่างโตกับเตียวเซียนมาลงก็ได้แต่ถ้าเกิดสมมติ เออมีหัวโตแล้วก็ไม่ต้องเอาเตียวเซียนมาลงครับหัวโตฮิวแรงกว่าเยอะนะ ก็หลักๆก็แค่นี้เองครับแล้วก็ไปเปิดกล่องเอาโจจูแค่นี้ก็โหดแล้วสำหรับแก๊ง ลิปโป้นะอ่ายอดคนต้องลิปโป้ยอดอาชาต้องเซ็กเทานะครับหลักๆก็แค่นี้แหละแต่จริงๆแก๊งนี้เราสามารถที่จะเอามาเฉียวมา combo ได้นะครับเพราะว่ามันมีวาสนากับลิปโป้ด้วยตรงนี้เห็นไหมอ่าประมาณนี้นะแต่มัน มันจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่มาเฉียวไปคู่กับ เออแก๊งจกโหดกว่าบับบับมันโหดกว่านะครับมีในส่วนไอ้นั่นอะอะไรนะคงเบ้งกับ เออเล่าปีนะครับประมาณนี้อ่านี่มีสรุปให้ฟังให้หมดแล้วนะก็ให้เพื่อนๆลองเล่นเอาแล้วกันเลือกเอาระหว่างก๊กจกกับ เอ่ออิสระถ้าเกิดสมมติไม่รู้จะเลือกใครก็ปล่อยไปตามโชคชะตาครับเปิดตรงนี้ใครออกเยอะกว่าก็ไปเล่นฝั่งนั้นแค่นี้เองจบเลย อันนี้เพื่อนๆมาเปิดตรงนี้ได้แล้วครับแปดสิบโลอ่ะโหอย่างนี้เอ้ยแปดร้อยโลอ่ะหมีเปิดร้อยครั้งแม่งเลยละกันเออโหเกมนี้แม่งไม่ขึ้นเลยด้วยนะตัวดงตัวแดงอะไรให้เราชื่นใจซะหน่อยอ่ะโธ่ เราต้องเลื่อนลงมาดูอ่ะชิ้นส่วนโหนึกว่าได้ชิ้นส่วนไม่ได้นะครับมันต้องเป็นชื่อที่ไม่มีคำว่าชิ้นส่วน ก็ลองดูเรทเกมนี้แล้วกันเพื่อนๆ โอ้โหร้อยโลช่างว่างเปล่าอะไรกันอะไรกันเนี่ย เอออีกร้อยโลครับ เออ โอ้โห แทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับเนี่ย <laughs> เรามีไปดูตรงนี้ง่ายกว่าไหม เนี่ยหมีได้กาเซียงกับลกซุน <laughs> ครบเลยเนี่ย จริงๆอยากได้มาเฉียวมากกว่านะครับ เพราะว่าอยากจะอัพดาวให้มาเฉียว ไม่ได้ครับ กวนอูก็ไม่ได้ ไม่มีใครได้เลย ถ้าเกิดโจ๊กดีที่สุดก็ต้องเป็นมาเฉียวครับ เพราะมาเฉียวมัน เอส เอส นะ มาเฉียวตีแรงมากนะครับ ใครก็ได้ครับบอกเลย อ่ะอีกร้อยหนึ่งมา โอ้มันไม่ขึ้นอะไรเลยอ่ะ มีว่ามีไปเปิดพรุ่งนี้เช้าดู <laughs> กลางคืนนี้ชักชักแปลกๆแล้ว ไม่ออกแดงสักตัวเลย โอ้โห โอ้โห แม่เจ้า นี่เขาเรียกว่าเลทจริงเหรอเพื่อน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากแบบกดแล้วทีเดียวเจ็บก็กดทีละสิบโลก็ได้นะครับเนี่ยนะ กดขวาล่างปรับเลย อ่ะห้าสิบบ้างอ่ะร้อยโลไม่ได้ก็ลองห้าสิบดู โอ้พี่ชาย โอ้ ออกตัวหนึ่งก่อนไหมเนี่ย เอาเอาแดงครับ เราเราเน้นแดงนะครับ เน้นแดงออกสักตัวหนึ่งก่อน โอ้ อะไรครับเนี่ยฮองตงมาก็เอาครับฮองตงหมีก็เล่นนะ เออ ถ้าเจ็ดดาวมันก็ยิงแรง อันนี้ไม่ไม่ออก อ่ะ กูให้อีกร้อยหนึ่งพอแล้ว ไปแล้วครับ เสียใจ เออโอ้โห มันไม่ขึ้นชื่อเราอ่ะ เทพขุนพลเตียวหุย โอ้โห เลทแกนนี้มันโหดนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีกดอีกทีมีไปละ กูจะไปไม่รู้กี่ทีแล้วเนี่ย อ่ะครั้งสุดท้ายแล้ว นี่ตัวแดงไม่ออกสักตัวเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ขาสั่น ลาก่อนครับ ไม่ได้เลย เอ้ยแต่หมีน่าจะครบแล้ว นี่มีครบสามพันครั้งนะครับ นี่ แล้วเราเอาเศษใครครับ แน่นอนครับ หมีก็ต้องเอาขงเบ้งแน่นอนนะ เพราะว่าขงเบ้งหาได้แค่นี้แหละครับ ขงเบ้งคุงมานี่เดี๋ยวนี้ หมีไม่เลือกชิ้นส่วนเทพกวนอูนะ เพราะว่าได้มามันก็ปั้นไม่ได้อยู่ดีก็เท่านั้นนะครับ ได้มาก็ถ้าไม่หมีไม่ได้มาริโป้มันก็ไม่ได้คู่กัน อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวมีขออนุญาตไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีขออัพสุดท้ายแล้วขงเบ้งขงเบ้งหกดาว ถึงไหมเนี่ย เชี่ยขาดสามสิบโอ้โห ไม่พอครับ เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวรอ level up เดี๋ยวได้เศษครับ ทำไมมันไม่ได้วะ ขอได้สักนิดนึงไม่ได้เหรอ อีกร้อยหนึ่งดิ กดทีเผลอครับ โอ้โห ทีเผลอจริง ไม่มีอะไรออกเลยครับ โอ้โหสวยชิบหายเลย นี่เปิดไปห้าร้อยหกร้อยโลตัวแดงไม่ออกเลยแล้วเนี่ย โอ้โห นี่เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะครับ late เกมนี้ค่อนข้างตึงมาก ตึงในตึงเลยแหละ โอ้โห อ่ะขอเอาไปว่าขอให้คนเล่นเกม หัวร้อนสามก๊กยังมีความสุขแล้วกัน เผื่อใครมีคำถามเรื่อง เออจะจัดทีมอะไรหรือว่าจะเอาทีมอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์หรืออยากให้หมีทำไกด์อะไรกับเกมนี้ก็บอกได้นะครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ